สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 14kill นะครับ คุณผู้ชมเคยเป็นไหมครับ เวลาเราเข้าห้องวีไม่ว่าจะเป็นห้องวีของเราเอง หรือว่าห้องวีของเพื่อน มักจะเด้งไปเซิร์ฟรวม หรือว่าเซิร์ฟธรรมดานั่นเอง ไม่ว่าเราจะเข้าห้องวีสักกี่ครั้ง มันก็เด้งไปเซิร์ฟรวมอยู่ดีครับ อันนี้คนที่เล่นในโทรศัพท์มือถือมักจะเจอกันบ่อยๆนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมพิวเตอร์จะไม่ค่อยเจอนะครับ มันจะเจอเฉพาะคนที่เล่นในโทรศัพท์มือถือนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้นะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นทุก map เลยนะครับ ไม่เจาะจง map ใด map หนึ่งนะครับ มันเกิดขึ้นทุก map เลย คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้นะครับ โดยยกตัวอย่างเป็น map Blox Fruits แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ผมเข้าในโปรแกรมจำลอง Android นะครับ ผมเล่นในคอมนะ แต่ว่าผมจำลอง Android ให้เป็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับผมจะเข้า Blox Fruits เลย โดยการเข้าห้อง V ของตัวเองนะครับ มันจะช้านิดนึงนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมจำลอง Android เนาะ นี่คือห้องวีของผมนะครับ แล้วผมก็จะเข้าร่วมเลย ทีนี้ก็รอครับ ตอนนี้ผมเข้าห้องวีตัวเองนะครับ แต่มันดันเด้งไปเซิร์ฟรวม คุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย โอ้โห <laughs> เด้งไปเซิร์ฟรวมเฉยเลย อันนี้ผมเข้าในโปรแกรมจำลอง Android นะครับ มันจะช้าหน่วงสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แรงเท่ากับในคอมพิวเตอร์เนาะ <laughs> ผมจะกดออกเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยเห็นชัดๆเลยว่ามันเด้งไปเซิร์ฟรวม มา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กันเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่เพิ่มเติมนะครับ จุด 3 จุดล่างขวานะครับสำหรับในโทรศัพท์มือถือมันจะเป็นเหมือนกันหมดเนาะจุด 3 จุดล่างขวานะครับ นี่ จากนั้นมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ให้เรากดมาที่ตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นให้เลือกมาที่ข้อมูลบัญชีนะครับ กดเข้าไปเลย เมื่อมันขึ้นข้อมูลบัญชีเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วมาที่ภาษานะครับ กดแล้วก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือ English นั่นเอง มันอยู่บนๆนะครับผมนี่เป็น English แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดตั้งไปเลย มันก็จะจอมืดแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นให้เราออกเกมแล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับ ถ้าเราฝืนเข้าอย่างนี้ มันจะค้างไปเลยนะครับ ก็คือมันจะบั๊กนั่นเอง เราต้องออกเข้าใหม่ก่อนครั้งหนึ่งครับผม เสร็จแล้วเราก็เข้า Roblox ใหม่นะครับ ออกเข้าใหม่นั่นเอง ทีนี้ผมจะลองเข้าไปที่ห้องวีของผมดูนะครับ Blox Fruits นะครับผม กดเข้าร่วม นี่ครับ จากนั้นผมก็จะเข้าห้องวีตัวเองนะครับ กดจอยเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็รอครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้อง V ของตัวเองแล้วนะครับ ไม่เด้งไปเซิร์ฟรวมแล้ว แต่ว่าทุกอย่างมันจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่มันเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่ามันก็แปลให้อัตโนมัติเนาะ ผมก็จะเลือกฝั่งเข้ามาเลย นี่ อันนี้ผมเล่นใน คอมพิวเตอร์ แต่ว่าจำลองเป็นโทรศัพท์มือถือ มันก็จะ โอ้โห ขยับไม่ได้เลย เดินอะไรไม่ได้ <laughs> โอ้โห เดินค่อนข้างที่จะยากมากเลยครับผม ผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มเดินนี่หว่า เรียบร้อยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการตั้งค่าให้เราเข้าห้องวีของตัวเอง หรือว่าห้องวีของเพื่อนได้นะครับ อันนี้สามารถเข้าได้ทุก map นะครับผมไม่ใช่แค่ map Blox Fruits นะ มันแก้ทุก map เลยนะครับผมใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์ทุก Subscribe ด้วยนะครับ